ศูนย์หน้าโคลัมเบียลาต้นสังกัดคาดซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สวัสดีครับบ่าวกี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ แฟรงค์ คาสตาเญดาหัวหอกชาวโคลัมเบียโพสต์ไอจีส่วนตัวลาต้นสังกัดคาดเตรียมซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลุยซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ตามสื่อนอกเคยตีข่าว ความเคลื่อนไหวสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ก่อนหน้านี้สื่อต่างประเทศรายงานว่าปราสาทสายฟ้าเตรียมได้ตัวแฟรงค์ คาสตาเญดากองหน้าชาวโคลัมเบียเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม สำหรับคาสตาเญดาเพิ่งหมดสัญญากับวาตาทีมในลีกโปแลนด์ภายใต้สัญญาระยะสั้นแค่ครึ่งปีแต่รู้หรือไม่แข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เคยฟาดแข้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วกับทีมแชมป์ลีกมอลโดวาโดยอยู่ในทีมชุดประวัติศาสตร์ที่บุกชนะเรอัลมาดริดถึงซานดิอาโกเบนาบิว สองต่อหนึ่ง เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งนัดนั้นเจ้าตัวออกสตาร์ทในฐานะตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้าย จุดจบของประสบการณ์ที่สวยงามนี้ได้มาถึงจุดที่เราต้องสู้และบรรลุเป้าหมายมาตลอดซึ่งผมมาที่สโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือผมได้รับความนับถือและความรักใคร่จากคนทั้งประเทศผมไม่ได้จินตนาการถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่นี่และขอให้ทุกคนมีความสุขคาสตาเยดาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับหัวหอกโคลัมเบียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้คาดว่าจะย้ายมาแทนที่ตำแหน่งของโควต้าต่างชาติอย่างอายุบมาซิก้าที่ลงสนามไป สิบแปด นัดยิง สี่ ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ มาโน่โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยแสดงความเชื่อมั่นและชื่นชมอดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าที่ยิงประตูชัยพาช้างศึกเอาชนะเติร์กมินิสถาน หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีถูกวิจารณ์มาโดยตลอดจากการมีชื่อในทัพช้างศึกของมาโน่โพลกิ้งแม้ก่อนหน้านี้จะช่วยทีมคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบ ซึ่งยิงได้หนึ่งประตูในเกมนัดชิงชนะเลิศก่อนจะมีชื่อติดทีมชุดเตรียมคัดเอเชียนคัพครั้งนี้ โดยเกมดังกล่าวถูกส่งลงสนามในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ก่อนใช้เวลาแค่ เจ็ด นาทีซัดประตูชัยให้ไทยนำในนาทีที่ แปดสิบแปด อดิศักดิ์เป็นผู้เล่นที่โดนวิจารณ์เยอะมากจากการที่ผมเรียกเขามาติดทีมมาโน่กล่าวถึงอดิศักดิ์ไกรษรแต่ผมเชื่อมั่นในตัวเขาเสมอว่าเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของไทยเขาต้องการความมั่นใจจากโค้ชและวันนี้เขาตอบแทนออกมาซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยแสดงให้เห็นในนัดชิงซูซูกิคัพมาแล้วเขาทำงานหนักไม่เคยให้คำวิจารณ์มากระทบต่อฟอร์มการเล่นของตัวเองทุกครั้งที่ผมเรียกเขาเข้ามาเขามุ่งมั่นและซ้อมเป็นอย่างดีและตอบแทนความเชื่อมั่นด้วยการทำประตูได้อีกครั้งเฮดโค้ชช้างศึกปิดท้ายถึงลูกทีมคนเก่งด้วยความเชื่อมั่นโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติบาเรนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่สนาม บี จี สเตเดียมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ เอ ไอ เอส Play